สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรู ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้คึกคักสดใสเด้ง rebound ขึ้นมานะคะ ในขณะที่ตลาดทองคำเหวี่ยงค่อนข้างแรงมีสัญญาณของการพักฐานรุนแรงช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าวันนี้มีการ rebound ขึ้นมาแล้วนะคะเกาะติดกันทั้งตลาดหุ้นและตลาดทองคำค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยปิดตลาดไปอยู่ในแดนบวกนะคะ เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสอง จุดนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งสองแปดเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด จุดนะคะ ด้วย volume เบาๆค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเท่านั้น เอ็ม เอ ไอ บวกมา ศูนย์จุดศูนย์เก้า จุด ปิดไป สองสามสามจุดหนึ่งหนึ่ง จุด volume ร้อยล้านบาท ไปดูที่ห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะ ปตท.บวกมา ห้าสิบ สตางค์ เค แบงก์ บวก หนึ่ง บาทนะคะ หุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ นะคะ ต่ำจองมาในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ราคาติดลบลงไปนะคะ ห้าสิบแปด สตางค์เปิดที่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์สำหรับ เอ ที แอล เอ เอส นะคะ ส่วน เอ โอ ที ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เอส ซี บี บวกมา หนึ่ง บาทค่ะ จัดพอร์ตในช่วงไตรมาสที่ สี่ แบบนี้หุ้นที่พอจะสะสมลงทุนได้นะคะ มีบ้างไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยเจาะลึกทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองเริ่มต้นที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนติดตามได้ในช่วง Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมวยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิงคะตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็สลับไปสลับมานะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ สอง เดือนจะสิ้นปีแล้ว คุณปิงมีมุมมองที่เป็นเชิงบวกมากขึ้นจากปัจจัยต่างๆไหมคะ
ก็ มองเหมือนเดิมแล้วกันนะครับว่าหุ้นไทยมัน
ค่ะ
หุ้นไทยมัน ค้นพบท่าตัวเองนะครับท่าตัวเองในที่นี้ก็คือ valuation มัน ค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
ไม่แพงนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียคือไม่เติบโต เพราะฉะนั้น หุ้นลักษณะแบบนี้ก็ก็คือออกข้าง
ค่ะ
ซึมๆนะเป็นหุ้นที่เหมาะกับการเป็นตลาดที่เหมาะกับการซื้อเพื่อหวังเงินปันผล
อืม
นะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการที่คุณจะหวังเรื่อง capital gain เท่าไหร่นัก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ดีกว่าเมื่อครึ่งแรกของปีนะที่เน้นลงอย่างเดียวนะครับอันนั้นคือ
อืม
เอ่อเห็นภาพความเติบโตไม่พอมันยังเป็นความถดถอยด้วยอ่ะอันนี้กลับมาละเรากลับมาอยู่กับรูปกับรอยนะฮะก็อาจจะเติบโตเอ่อไม่ถึงขนาดถดถอย แต่ก็เป็นเติบโตเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ฉะนั้นตลาดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลงก็มีกรอบล่างจำกัด อาจจะแค่ประมาณหนึ่งสองแปดศูนย์นะหรือแย่สุดก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสองห้าศูนย์
ค่ะ
และข้างบนก็ยังคงเป็นเป้าหมายผมที่หนึ่งสามสี่สี่ก็จะอยู่อย่างแค่เนี้ย
ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้กรอบล่างพอสมควรนะคะหนึ่งสองแปดเจ็ด นะคะ ก็จังหวะย่อลงมาแบบนี้เราเลือกหุ้นได้ไหมคะ
ครับ
ท่ามกลางฤดูของการประกาศงบค่ะ
ก็เอ่อ งบไตรมาสสามต้องทำใจนิดนึงอะครับ มันจะ drop ลง คิว โอ คิว
ค่ะ
ส่วนถึงขนาดแบบว่า drop ลง วาย โอ วาย ไหมก็เป็นไปได้ฉะนั้นถ้าเราจะเลือกหุ้นเก็งงบคงต้องเลือกดีๆ ตัวที่ผมคิดว่างบน่าจะโอเคก็มี บี ซี พี จี เอ็ม ทีซี
ค่ะ
เค ที ซี ติดล้อนะครับเอ่อ Advanced True พวกนี้พึ่งพาได้อ่างบน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าอื่นๆเนี่ยเสียวไส้ เสียวไส้นะครับ
อืม กลุ่มแบงก์ กลุ่มแบงก์นะคะ กลุ่มแบงก์น่าจะดีบ้างไหมคะ
กลุ่มกลุ่มแบงก์ก็จะมี Tisco ที่ออกมาแล้ว อันนี้คือเซอร์ไพรส์นะฮะ ดีมากนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เค ที บี ก็จะดี แต่ว่า เค ที บี ผมคิดว่ามันจะไม่ดีเกินกว่าคาดมาก เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เขาจะรับรู้ เอ่อกำไรจากเงินลงทุนในการบินไทย นะครับเอ่อส่วน บี บี แอล อ่ะก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ earning ดีนะครับแต่ก็จะมีสองอันนะครับ บี บี แอล กับ เค ที บี ที่ลุ้นว่า earning อาจจะดีกว่าที่คิด เอ้ยขออภัย บี บี แอล อาจจะลุ้นว่า earning ดีกว่าที่คิด ส่วน เค ที บี มันดีโดยที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน่าจะดี นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นกลุ่มแบงค์ถ้าให้เลือกซื้อจริงๆตัวไหนน่าจะดีสุดคะ
เอ่อผมชอบ เค ที บี
เท่าไหร่ตัวไหน
ปันผลครั้งเดียว ปันผลครั้งเดียวแล้วจ่ายมาหนัก
ตัว ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ กว่า
เค ทีบีหรือว่าหรือว่าที
นะครับ เคทีบี
ทีบี
กรุงไทยแบงก์กรุงไทยแบงก์
กรุงไทยแบงค์อ่า กรุงไทยแบงค์นะคะ
ใช่แล้วก็ถ้าอีกตัวหนึ่งผมจริงๆก็เริ่มมอง K-Bank นะ ผมว่า เอ่อเห็นแรงซื้อจากกราฟมากขึ้นอ่ะมันก็น่าเอาไงนะครับ
ค่ะกรุงไทยแบงก์กับ เค-แบงก์ นะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลมาแล้วนะคะแล้วลอกแรกก็คนละครึ่งหลังจากนี้เห็นแว่วๆมาว่าจะมีกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยไม่รู้จะออกมาในรูปแบบไหนคุณปิงคิดว่าจะสร้างบรรยากาศความคึกคักให้กับหุ้นที่อยู่ในตลาดได้บ้างไหมคะ
ครับ ก็สร้างครับเห็นได้ชัดจากวันนี้ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสปุ๊บกลุ่มค้าปลีกก็เริ่มวิ่งนะครับคือครั้งนี้มันกระตุ้นกำลังซื้อได้นะครับคือคุณลงทะเบียนได้เร็วได้ง่ายและเห็นยอดเงินไงว่าเราจะได้เท่าไหร่โอ้โหใช้จ่ายกันคึกคักบานตะไทยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายเล่นท่าง่ายไว้อย่างเงี้ยแบบดีนะมันจะกระตุ้นเรื่องของกำลังซื้อได้เช่นเดียวกับการท่องเที่ยวนะครับแต่ผมคิดว่าการท่องเที่ยวดีที่สุดอะต้องอาศัยจังหวะที่กัมพูชาที่เขามีการเปิดเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ครั้งใหญ่ในกัมพูชาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งใหญ่เนี่ยรัฐบาลไทยต้องให้เห็นเด่นชัดอะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอะก็อาจจะผิดพลาดแหละนะนะครับแต่ว่าเราไม่ถึงขนาดเป็นฐานของพวกมิจฉาชีพพวกนี้ประเทศไทยยังมีระบบในการดูแลนะครับระบบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยเอ่อจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายอะไรก็ว่าไปนะฮะรวมไปถึงครั้งเนี้ยเราก็จะเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในภูมิภาคนี้ไปเลยก็โปรโมทให้ได้เอาให้ได้นะครับแล้วผมคิดว่าน่าจะเรียกความเชื่อมั่นได้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลเอาจริงเอาจังไหมนะก็กระแสข่าวที่ว่ามีบุคคลนะฮะในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลหรือแม้กระทั่งผู้ใกล้ชิดในรัฐบาลเองเนี่ยเกี่ยวข้องกับแก๊งพวกนี้อันนี้มันก็เป็นกระแสข่าวภาพลบว่ารัฐบาลต้องแก้เรื่องนี้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ยังไงกันนักท่องเที่ยวมันก็ไม่มานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะท่องเที่ยวตัวไหนที่ดูสวยบ้างคะต้องโฟกัสไปที่
ผมก็ชอบเซนเทลสุดตอนนี้นะครับรองลงมาก็อาจจะเป็นเอราวัณก็เน้นเน้นเน้นในประเทศเป็นหลักไว้ก่อนส่วนมิ้นท์เนี่ยมันพอดีที่ยุโรปตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยดีแล้วก็มันมันไม่ได้มีโอลิมปิกเหมือนเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วฝรั่งเศสตอนนี้ก็แย่ด้วยนะครับ
ค่ะสายการบินกับท่าอากาศยานไทยล่ะคะน่าจะดูดีด้วยไหมคะ
ก็โอเคก็เล่นได้ครับแต่ว่า เอล ที มันอาจจะมีปัจจัยกังวลไงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
ค่ะ ดิวตี้ฟรี
เอ่ อคืออ่ะเรื่องของดิวตี้ฟรีด้วยนึงนะฮะเรื่องของคู่ค้านะครับอ่าเอ่อแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องบอร์ดนะฮะเหมือนอย่างที่การบินไทยตอนนี้กำลังโดนกระหน่ำอยู่นะครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็ไปที่โรงแรมดีกว่าในภาคการบินนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะเดลต้ารอบนี้ค่ะคุณปิงขอคำแนะนำหน่อยนะคะคือจะมีโอกาสที่ขึ้นไปยืนเหนือสองร้อยได้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้นะย่อมาก็ยังไงต้องเอาอ่ะผมเชื่อว่าเขากำลังไล่เพื่อเอ่อเก็งกับงบไตรมาสสามกันอยู่แต่พองบไตรมาสสามออกมาก็อาจจะต้องระวังการโดนคิวหน่อยนะครับ
อืมคือช่วงนี้เดลต้าก็ติด cash ด้วยแต่ราคาก็ไม่ได้ย่อมากนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะเอ่อเรื่องเรื่องของการติด cash ของเดลต้ามันจะมีผลต่อการเหมือนหลุดจากการคำนวณของตัวเซ็ต
โอ้ไม่ขนาดนั้น
ห้าสิบไหม ไม่ใช่ไหม
ยากยากมาก ยากมาก ยากมาก คือเวลาติด cash เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมูลค่าการซื้อขายลดลง ซึ่งไอ้มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ย มันเป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่จะเอาเข้าเข้าออก เซ็ต ห้าสิบ ผมคิดว่าการที่ถูกถอดออกนี้มูลค่าการซื้อขายของเดลต้ามันมันก็ไม่ได้ลดลงเยอะเท่าไหร่ และที่ผ่านมามันเทรดกันเยอะ พอเทรดกันเยอะเนี่ยเฉลี่ยแล้วยังไงมันก็ไม่หล่นไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นดูแล้วมีโอกาสลุ้นนะ ไปต่อขอแนวรับหน่อยได้ไหมคะตัวตัวของเดลต้าย่อมาให้เข้าซื้อได้ใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ต้องอันนี้ต้องออกแบบกันเองเลยฮะลากเส้นกราฟกันได้เองเลย
อ่า
คือมันเก็งได้
ได้ค่ะ
ครับ
ขอมุมมองทองคำคุณปิงรอบนี้หน่อยนะคะ จะมีโอกาสเกิดฟองสบู่หรือยังคะ มันมีสัญญาณขายบ้างไหมนะคะ
คือคือมันเป็นการขึ้นแบบ คือถ้าเกิดคุณค่อยๆขึ้นวันละนิดจิตแจ่มใสเนี่ยอันนี้โอเค แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขึ้นวันละนิดแล้วกลายเป็นว่าคุณขึ้นด้วยความชันที่มากขึ้นขึ้นเป็นเส้นตรงขึ้นไปเลยเนี่ย มันอันตรายนะครับ ความผันผวนมันจะตามมา แล้วมันก็จะกลายเป็นการปรับฐานในระยะสั้น ผมคิดว่าทองกับเงิน silver เนี่ยอาจจะเริ่มเห็นภาพการปรับฐานในระยะสั้นได้นะครับเอ่อยังไม่แน่ใจว่าถ้าเรามีอยู่เราต้องขายทั้งหมดเลยไหมนะครับ แต่ถ้าจะคิดจะขายทำกำไรบางส่วนนะครับ เพื่อเอ่อเก็บเงินเอากำไรเข้ากระเป๋าบ้างเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ ส่วนใครอยากจะรอซื้อมันแล้วแต่ถ้าเรามีเงินก็อยากจะซื้อของราคาตรงนี้มันก็ห้ามไม่ได้ไงนะครับ
ค่ะ อืม ตอนนี้โบรกต่างชาติเริ่มมาปรับเป้าทองไปไกลกว่านี้อีกค่ะคุณปิง คุณปิงคิดยังไงเวลามีแบบนี้
อ๋อมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ารอบนี้ขึ้นมาเร็วเกินกว่าเป้าเดิมที่วางกันเอาไว้ เร็วมาก
ค่ะ
เร็วมากนะฮะครับ
ก็ยังไปได้ใช่ไหมคุณปิงคิดว่า
คือคือก็มีโอกาสไปได้ไง แต่ด้วยความที่มันขึ้นมาเป็น vertical อ่ะ คุณก็เลยว่าดิ่งกันไปอ่ะ
อืม
มันมันยังไงก็ต้องมีย่อก่อนอ่ะ
มันมันผิด
แต่แล้วความ
ค่ะ
ความผันผวนมันตอนนี้มันก็เริ่มสูงมากขึ้นนะครับ แล้วเอ่อเขาบอกว่าเราต้องระวังแนวความคิดเรื่องของพวก debasement trade ก็คือการเทรดแบบบนมายาคติอ่ะ เรากำลังเชื่อว่าปริมาณเอ่อนโยบายการเงินผ่อนคลายทำให้ปริมาณเงินล้นและเงินเฟ้อมันจะเยอะอ่าสินทรัพย์พวกนี้ต้องขึ้น มันก็ถูก แต่คำถามคือทุกวันนี้มันมันขึ้นมาเยอะกว่าเหตุผลที่ใส่กันอ่ะ แล้วทุกคนก็อ้างเหตุผลแต่เรื่องนี้แล้วก็มาไล่กันไง
อืม
แล้วมันแปลกตรงที่ว่าคุณขึ้นมาวันละ ศูนย์จุดห้า วันละเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ดีวันหนึ่งคุณกลับพุ่งขึ้นในฐานราคาที่แพงบวกขึ้นไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ มันผิดปกติแล้วนะครับ ใครซื้ออ่ะใช่ไหม
อืม
จะเป็นเจ้าหรือว่าจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่หรือเป็น อี ที เอฟ หรอ ก็ไม่ใช่แล้วนะ แล้วในตลาดอเมริกาตอนนี้มันเริ่มเห็น option ของทองเนี่ยที่คนที่ถือหน้า long call อ่ะมันเริ่มมันเริ่มปรับท่ากัน
ค่ะ
เริ่มมีการปรับท่ากันครั้งใหญ่กันเกิดขึ้น ก็เป็นไปได้อาจจะเข้าสู่โหมดปรับฐานก่อนนะครับ
อืม คือปรับท่านี่คือหมายว่า take profit ทำกำไรอะไรเงี้ยเหรอ หรือว่าเปลี่ยนมาจาก
คือหน้า call มันเริ่มลดลง
long เป็น short อ่า
หน้า call มันเริ่มลดลงใน strike price ในแต่ละราคา ส่วนหน้า
ค่ะ
put อ่ะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แปลว่าเขายังมองขึ้นอยู่ แต่เขาจะเริ่มเสี่ยงกันน้อยลงแล้วครับ
อืม ค่ะมันการขึ้นของทองรอบนี้ให้ผลตอบแทนสูงสุดกว่าทุกสินทรัพย์ในโลกนี้เลยไหมคะตอนนี้ในปีนี้
คิดว่านะคิดว่านะดูเท่าที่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 เข้าใจนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็เอาส่วนตัวผมผมมีเจียดขายบางส่วนนะ
ค่ะเสียดายเสียดายไหมคะ
นิดนึงเจียดขายนิดนึง ยังไม่รู้จะเสียดายไหมยังไม่รู้เพิ่งทำวันเนี้ยทำตอนเนี้ยเพิ่งทำเสร็จไปเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
คือการขึ้นของทองรอบนี้มันฉีกกฎทุกทฤษฎีเลยหรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมว่าไม่หรอกไม่ได้ฉีกกฎอะไรหรอกเพียงแต่ว่า
มันไปได้ อืม
มันมาเร็วพอมันมาเร็วเราก็ต้องปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องไปกับความเร็วอันเนี้ยนะครับ
อืมขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะสำหรับนักลงทุนแบบลงทุนลงทุนกับนักเก็งกำไรแบบเก็งกำไรเก็งกำไรในตลาดทองในประเทศไทยอะค่ะ
คือทองอ่ะมันให้ผลตอบแทนในยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมันมันก็ไปได้สวยๆอ่ะ นะครับแต่เราต้องยอมรับครั้งนี้มันขึ้นมาแบบ overshoot ระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มันถามว่ามันรุนแรงมากไหมอ่ะมันก็รุนแรงที่สุดในรอบห้าปีนะความผันผวนที่เกิดขึ้น แต่ถ้าไปเทียบกับตอนสมัยปีสองพันสิบสองเทียบกับปีตอนปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ว่าโอกาสที่จะขึ้นไปอีกอ่ะมันยังมี แต่ระยะสั้นเนี่ยคงต้องเห็นภาพการปรับฐานบ้างพักตัวบ้างอะไรเงี้ยครับจะหักหัวเป็นขาลงแบบปีสองพันสิบสองเลยไหมแล้วแน่นิ่งยาว
ค่ะ
สาม สี่ ห้า ปีไหมเนี่ย ก็ก็มันก็มีความเสี่ยงตรงนั้นแต่ว่ายังไม่ได้เยอะ ผมยังไม่เห็นว่าตรงนั้นจะเยอะมากเพราะตอนนี้มันมีเหตุผลรองรับอยู่นะครับเช่นแรงซื้อจากธนาคารกลางต่างๆนะครับก็ก็คงเป็นแค่การปรับฐานระยะสั้นอ่ะก็เป็นไปได้
อืม
ถ้าสายลงทุนก็รอหน่อยนะครับรอรอลงมาก่อนแล้วก็เก็บสะสมเพิ่มสายเก็งกำไร
ค่ะ
อันนี้แล้วแต่
อืมนึก
<laughs> นะระดับแต่ราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณจะเก็งกำไรแล้วแบบใช้เลเวอเรจเยอะๆก็คิดให้ดี สำหรับหน้าซื้อนะส่วนจะเป็นสำหรับคนที่อยากจะหน้า short เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังเล่นกับฝืนเทรนหรือเปล่า Trend is your friend มันเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนถ้าเกิดคุณจะ
ค่ะ
short คุณก็ต้องไวอ่ะ นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นหน้า long คุณก็ต้องไวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าให้น้ำหนักการขึ้นของทองรอบนี้ด้วยเหตุผลหลักๆเลยคุณปิงให้อะไรคะเพราะว่ามันมีหลายเหตุผลมากที่แต่ละคนให้น้ำหนัก
จริงๆแล้วตามตามตามอ่านในเพจผมก็ได้นะผมนี่มาตั้งแต่แรกๆนะผมอาจจะมีช่วงแบบเฮ้ยคิดว่ามันไม่น่าไปต่อแต่เหตุผลผมก็เขียนไว้ต้นปีแล้วนะครับ
อืม
คือมันมีเรื่องของ Central Bank ซื้อมันมีแล้วก็ Central Bank ปีนี้อาจจะซื้อน้อยลงก็จริงแต่มันก็มีแรงซื้อจาก อี ที เอฟ เข้ามาเพิ่มแต่ก็ต้องยอมรับก่อนว่าแรงซื้อเข้ามาใน
ด้วยอ่า
อี ที เอฟ มันก็รายย่อยด้วยเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับก็บรรยากาศมันดูเอื้อให้กับทองนะครับบวกกับอะไรล่าสุดเนี่ยลูกพี่เจพาวเขาก็จะยุติ คิว ที ด้วยทองยิ่งได้รับแรงหนุนจากเรื่อง ตัวนโยบายการเงินผ่อนคลายอีก
ค่ะ
โดยหลักๆแล้วมันน่าไปแหละแต่มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาเยอะแล้วไงมันก็ต้องลดความร้อนแรงลงบ้างนะครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะ ก็มองการขึ้นของทองในรอบนี้นะคะ
ครับครับ
ด้วยภาพรวมของการที่จะมีโอกาสในการย่อนะคะ มีหลายเหตุผลอย่างเช่น สถานะหน้า long ลดลงสถานะหน้า short เท่าเดิมนะคะ หมายความว่า คนอาจจะบริหารความเสี่ยงเพราะทองขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงทำจุดสูงสุดใหม่ให้ผลตอบแทนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะของทองที่ย่ออาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่เราอาจจะต้องทยอยตั้งรับนั่นเองนะคะ นี่คือภาพรวมของตลาดทองคำนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ จะไปเจาะลึกนะคะกับมุมมองทองคำกับคุณหมอกิจรัตน์นะคะ ว่าการย่อของทองคำที่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อย เอ่อขออภัยค่ะ ตอนนี้ทองคำนะคะ Gold Spot อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นการย่อหลุดลงมาประมาณตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ ร้อยเหรียญในการปรับฐานในรอบนี้นะคะ จะเป็นจังหวะเข้าซื้อได้หรือไม่ หรือยังมีราคาที่ถูกกว่านี้อยู่ด้านล่างอีกนะคะ การลงในรอบนี้จะลงแล้วลงต่อหรือลงแล้วเป็นจังหวะเข้าซื้อเพื่อขึ้นต่อนะคะ พร้อมเป้าทองคำที่โบรกไทยโบรกต่างชาติทยอยปรับอัพขึ้นไปข้างบนอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ราคาทองคำให้ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้แล้วมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และการทำจุดสูงสุดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้บรรดาโบรกทั้งไทยและก็ต่างชาติต่างทยอยปรับเป้าหมายราคาทองคำขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆนะคะ จังหวะของการทำจุดสูงสุดมีแรงขายทำกำไร Take Profit ลงมาค่อนข้างแรงนะคะประมาณร้อยกว่าเหรียญเลยทีเดียวนะคะ การย่อของทองในรอบนี้จะเป็นจังหวะเข้าซื้อได้หรือไม่หรือจริงๆแล้วทองคำจบรอบ หาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ กับคุณหมอกิชรัตน์ หิรัญยศิริจากแม่ทองสุข เอ็ม ที เอส โก ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะ การย่อของทองคำร้อยกว่าเหรียญในรอบนี้เป็นการจบรอบการขึ้นของทองคำหรือเป็นเพียงแค่การย่อเพื่อไปต่อคะ
เอ่อโดยภาพหลักน่าจะเป็นการย่อเพื่อไปต่อโดยดูจาก
ค่ะ
สภาวะที่มากระทบตอนนี้เนี่ยเรื่องของสงครามการค้าว่า จะจบอย่างไรนะครับคือเราวิเคราะห์ว่าจะจบก็น่าจะเป็นลักษณะแค่ถอยกันคนละก้าวเท่านั้นคงไม่ได้เป็นแบบ จบและดีกันโดยสิ้นเชิงหมายความว่าไม่มีสงครามการค้าระหว่างกันถ้าจบโดยสิ้นเชิงต้องถือว่าทองคำอาจจะตกได้ลึกกว่านี้นะครับเพราะว่าภาพหลักๆของทองคำที่ตกณวันศุกร์เนี่ยมันมาจากเรื่องของ สงครามการค้าที่คุยกันแล้ว สหรัฐก็มีท่าทีเหมือนจะพยายาม เจรจาพูดคุยด้วยแล้วก็จะมีการเจรจาภายในสัปดาห์นี้ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ทำให้ทองตกในวันศุกร์กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญ อย่างไรก็ตามในประเด็นตรงนี้ก็น่าสนใจที่ต้องคิดว่า ภาพหลักของการปรับฐานครั้งนี้เนี่ย จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ทีนี้ ในเชิงของการลงทุนก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วย ว่าถ้าเกิดภายในอาทิตย์นี้หรือภายในสองวันนี้เนี่ยเกิดล่วงและหลุด สี่พันสองร้อย เหรียญไม่ว่าจะสาเหตุอะไร อันนี้ก็แสดงว่าการปรับฐานยังไม่สิ้นสุดและจะปรับฐานต่อ แต่ถ้าสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ได้ ภายในสองวันนี้ก็มีโอกาสอย่างยิ่งที่หมายความว่าการปรับฐานนั้นน่าจะจบสิ้นลงแล้วนะครับดังนั้นในสภาวะแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสภาวะสุขดิบที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังรอความชัดเจนของการเจรจาอยู่ ดังนั้นในเชิงของการลงทุนทองคำตอนนี้เนี่ยการบริหารความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักเก็งกำไรเนี่ยมีความสำคัญที่สุด นะครับอย่าเพิ่งเข้าซื้อถ้าเป็นนักเก็งกำไรแล้วเลเวอเรจเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นนัก ออมหรือเป็นนัก ที่ซื้อขายโดยใช้เงินเย็นอยู่แล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ควรเข้าซื้อครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยนะคะ ก็คือ สี่พันสองร้อย ถูกไหมคะ
ใช่ในระยะสั้นนะครับหมายความว่า ตลาดลงไปเทสแล้วทีหนึ่งที่บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญและดีดกลับขึ้นมาได้ ดังนั้นในการเจรจาครั้งนี้เนี่ยถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ต้องไปดูข่าวหรือไม่รู้อะไรเลย เราเฝ้าราคาถ้าไม่หลุดที่ระดับ สี่พันสองร้อย เนี่ยเราถือว่าน่าจะจบสิ้น นะครับในช่วงหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าการเจรจาจะเริ่มมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้จากตามข่าวแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนแบบนักออม และเป็นการซื้อทองแบบค่อยๆทยอยซื้อตามที่เคยแนะนำมาจังหวะตรงนี้เป็นจังหวะซื้อที่ดีนะครับแล้วเราก็ยังเชื่อว่า ราคาทองคำก็ยังปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับเป้าหมายในสิ้นปีก็น่าจะไปอยู่แถวบริเวณ สี่พันห้าร้อย เหรียญ นะครับหรือสูงจากตรงนี้อีกประมาณสองร้อยกว่าเหรียญทีเดียว ตอนนี้สาเหตุของการขึ้นของทองคำตอนนี้เนี่ยที่เรายังมั่นใจว่าจะขึ้นต่อเพราะว่าสาเหตุโดยองค์รวมนั้นยังเป็นมาจาก factor ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับที่ เข้ามามีส่วนการขึ้นของทองคำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิ้นเดือนนี้เนี่ย ก็จะมีการประชุมของเฟดซึ่งหลายๆฝ่ายก็ประเมินว่าคงลดดอกเบี้ยแน่นอน ให้น้ำหนักไว้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การลดดอกเบี้ยของเฟดทุกครั้งเนี่ยน่าจะมีผลบวกต่อราคาทองคำในทิศทางขาขึ้น ดังนั้นในประเด็นของ สงครามการค้าซึ่งมีความไม่แน่นอนสูงณขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นแค่ระยะสั้นๆที่จะต้องดูว่าเอ่อเรื่องตรงนี้เจรจากันได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นในเชิงของการลงทุนเราจะเห็นได้ว่า ในคืนวันศุกร์ตลาดไทยเองในตลาด Gold Futures เนี่ยมีแรงซื้อมหาศาลนะครับในช่วงที่ตก นะฮะเรียกว่ามีแรงซื้อมามากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น contract ของไทยนะครับหรือคิดเป็นทองประมาณ
ค่ะ
สามสิบสาม ตัน ดังนั้นโดยองค์รวมของตลาดเรื่อง Demand Supply ก็ยังมี Demand ซื้อสูงจนกระทั่งตอนนี้ทองคำค่อนข้างจะขาดตลาด นะฮะยังมี Demand ซื้อค่อนข้างสูงแม้ราคาจะปรับขึ้นมาแล้วมากก็ตาม ดังนั้นด้วยประเด็นหลังๆต่างๆแบบนี้เนี่ย จึงวิเคราะห์ว่า โอกาสตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เข้าซื้อสำหรับนักลงทุนที่บริหารพอร์ตแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงมากมายนัก หรือมีการลงทุนระยะยาวเป็นหลัก ดังนั้นตรงนี้น่าเข้าซื้อ เพราะเราก็ยังเชื่อว่าราคาน่าจะไปต่อ แต่สำหรับนักลงทุนที่ใช้ leverage เยอะเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังสูงว่าราคาจะสามารถไปต่อหรืออาจจะย่อไปแล้วก็ใช้เวลาปรับฐาน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดวัดใจของนักเก็งกำไรมากทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทองคำให้ผลตอบแทนสูงสุดทุกสินทรัพย์ในโลกนี้ในปีนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นสภาวะที่เราเรียกว่า de-dollarization ก็คือสภาวะที่ทุกคนในโลก คือโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่กองทุนหรือธนาคารกลางเนี่ยลดความน่าเชื่อถือของค่าเงินดอลลาร์ลง แล้วก็หันมาซื้อทองคำ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าธนาคารกลางก็เป็นผู้ซื้อทุกครั้งที่ราคาย่อตัวลงเหมือนอย่างขณะนี้ ก็ยังมีการซื้อเก็บของธนาคารกลางในจำนวนมากนะครับ ทั้งจีนอินเดียก็ยังเป็นผู้ซื้อต่อเนื่อง ดังนั้นการตกในงวดนี้เนี่ยหรือการขึ้นในงวดนี้เนี่ยมันมีปัจจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีปัจจัยรองรับการขึ้น จึงไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องฟองสบู่แตกครับ
ค่ะ ยืนยันนะคะว่าน่าจะยังไม่ฟองสบู่แตกนะคะ และเป็นการย่อเพื่อไปต่อโดยให้แนวรับไว้ที่ สี่พันสองร้อย ห้ามหลุด แล้วเดี๋ยวเรามามอนิเตอร์กันปรับกลยุทธ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าความผันผวนนั้นมีสูงจากปัจจัยที่แปรผันค่อนข้างรวดเร็วนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีและสวัสดีครับ
คุณหมอกิชรัตน์ หิรัญยศิรินะคะ เบื้องต้นประเมินนะคะ แนวโน้มของทองคำยังไม่เกิดภาวะฟองสบู่ จังหวะย่อเป็นจังหวะที่ดีในการสะสมทองโดยให้แนวรับ สี่พันสองร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรายออนซ์จะต้องไม่หลุดนะคะ แต่ถ้าหลุดต้องสต็อปกันออกไปก่อนนะคะ และมีหลากหลายปัจจัยค่ะ ที่จะขับเคลื่อนให้ทองคำไปต่อโดยให้เป้าหมายของทองคำปลายปีนี้ไว้ที่ระดับ สี่พันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรายออนซ์นั่นเองค่ะ นี่คือกลยุทธ์ทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมใน TNN Wealth Live นะคะ อย่าลืมกดติดตามเราทุกแพลตฟอร์ม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ สำหรับวันนี้ธนวันปรชและทีมงาน สวัสดีค่ะ